ครบหนึ่งสัปดาห์พอดีครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้ว เริ่ม โตแล้วครับ บางต้นก็ เริ่ม โตแล้ว ส่วนบางต้นก็ยัง ผ่านมา สามสี่ วันก็ ลงปุ๋ยหมัก ไป ปุ๋ยน้ำนะครับบำรุงต้นและบำรุงดอก สี่ห้า วันแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ปุ๋ยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เริ่มโตแล้ว แต่ไม่ได้ ทุกต้นนะครับ นี่ก็ ส่วนต้นนี้ก็ มีอวบๆบ้าง แต่ก็มีหลังๆเหมือน เหมือนได้ปุ๋ยนะครับ เหมือนเริ่มได้ปุ๋ย เจ็ดวันก็คาดว่า ประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะเริ่มเด็ดยอดแล้วครับ แต่ยังไม่แน่นะครับ ถ้าเขา โตขึ้นมาเร็ววันก็จะเด็ดยอดเลย นี่คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ของแปลงของเรา วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด ส่วนแมงกินูนเลยครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปแมงกินูน วันนี้ไม่เห็นเลยครับ นี่ก็คือแผลเก่าครับ ยังไม่ได้เอามาซ่อมเลย สีต้นที่ตายไป แถวนี้ก็กินไปเยอะหน่อย อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็อีกสอง เยอะอยู่ครับแถวนี้ นี่ครับอีกสอง เป็นสิบนะครับ เนี่ย ขยับมาอีกหน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านเขา อีกสองก็กินตายเยอะมาก แต่วันนี้ ก็ยังไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นต้นที่ถูกกินเลย ยัง อ๋อ นี่อาจจะมีบ้างครับ แต่ว่านี่อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่า แมงกินนูนหรือเปล่า แต่ถ้าเราสังเกตจากลำต้นนะครับเนาะ นี่ กำลัง กำลัง กำลังโต กำลัง ขึ้นมาเลย ได้เจ็ดวันครับ ย้อนกลับไปสองสามวัน คืนหลังก็ มันเหมือนเขาจะไม่โตหรอกครับ โอ้โห นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากสายตา แถวนี้น่าจะโดนเยอะเหมือนกันครับ ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็เดินโดนไปเยอะ เยอะแล้วครับ มีแถว แถวนี้แหละครับ กับ ข้างๆกันนี่แหละที่โดนไปเยอะ นับนับรวมแล้วก็น่าจะได้ร้อยเนาะ น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยแล้วครับ ฉะนั้นของเรา จากพันหนึ่งนี่ก็น่าจะเหลือสัก พันเก้า หักโน่นนี่นั่นก็น่าจะเหลือสักพันแปด น่าจะโอเคอยู่นะครับ เหลือสักพันแปดนี่ก็น่าจะ โอเค ส่วนด้านนี้เป็น คือเอาต้น กล้ามาไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆ ก็ยังไม่พุ่งเท่าครับ นี่ครับ อันนี้ก็เล็กๆ ด้านนี้ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าจะโตไม่ทัน แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันนะครับที่ สวย แต่มันลักษณะของมันก็ยังไม่ได้อวบ ถ้าพูดทั่วไปก็คือ ขาดปุ๋ยแล้วครับ แต่ถ้าเราลงพวก ไนโตรเจนพวกปุ๋ยเคมีลงไปผมว่าซัดแน่นอนแหละ แต่เราก็ ไม่คิดจะทำนะครับ แต่ก็อยากที่จะ บางครั้งมันกลัวไม่ได้นะครับ มันก็ อยากจะลงเหมือนกัน ก็บางทีเนาะทุนลงไปแล้ว เวลาที่ เสียไปแล้วก็ไม่อยากให้มันเสียเปล่าแล้วครับ จำเป็นที่จะต้อง เขาบอกว่าแรกๆเราก็อาศัยเคมีบ้าง ให้มันสะสมสัก ปี แล้วเราค่อยใช้อินทรีย์เต็มรูปแบบมันจะได้ อันนี้เป็นลักษณะที่เขา คนที่เริ่มทำอินทรีย์นะครับ ไม่ใช่ จู่ๆจะมาใช้อินทรีย์อย่างเดียวเลย แต่เราก็อยากลองแล้วครับ ไม่อยากใช้เลย มัน สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกนี่ครับ ตอนเรามาสัมผัสเขามาจับเขามาอยู่เขาอย่างเนี้ย มันเหมือนเราได้อยู่กับพืชหรือได้อยู่กับเพื่อนนะครับ แต่ถ้าเราลงไปเคมีนิดนึง การเชื่อมโยงระหว่างความอยากหรือ ความคิดหรือกลไกที่มันจะนำพาเราเข้าไปสู่ระบบความอยาก มันก็จะไหลเข้ามาเต็มระบบแล้วผมว่าเนาะ ไม่ไม่ไม่รู้นะครับคิดอย่างนั้น ถ้า เห็นหนอนหน่อย ถ้าเริ่มใช้เคมีเห็นหนอนหน่อย เห็นแมลงหน่อย มันก็จะ เอายาฉีด เอายาฆ่าเข้ามาแล้ว อันนี้ก็มีนะครับ เนี่ย เป็น ก็มีเห็นบ้าง เป็นแมลงเล็ก นี่ก็น่าจะเขาแล้วครับ ใบ แต่เราก็ฉีดทุกวันแหละครับพ่นยาไล่ เป็นยาสมุนไพร ฉีดไล่ประมาณทุ่มสองทุ่มก็จะมาไล่เขา ทำให้เขาก็ยังมีบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ดูแลเขาเลยก็ เยอะอยู่เหมือนกัน นี่ครับ ลงมา อยู่กับเขาดูเขาดูเขา นี่เป็น อัปเดต ครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ครบหนึ่งสัปดาห์ จะออกมาประมาณนี้กำลังได้ที่ครับ กำลังได้ที่ ถ้ามีเวลาเราก็อยากจะอัปเดตแล้วก็ ให้ดูทุกวันแหละครับ แต่ว่าบางครั้งมันก็เนาะ เวลาก็ นี่ครับ อัปเดตล่าสุดกำลัง อย่างนี้ก็กำลังสวยครับ กำลังสวยได้ที่เหมือนกัน ประมาณยังไม่มีอะไรมากมายกว่านี้นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ อัปเดตเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในอัปเดตครั้งต่อไป สวัสดีครับ